สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็จะมาต่อนะครับกันในเรื่องเกี่ยวกับของระบบน้ำมันเชื้อเพลิง <coughs> ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงของรถจักรยานยนต์นะครับ เครื่องยนต์4จังหวะนะครับ มีหน้าที่ก็คือ เก็บและจ่ายน้ำมันนะครับ จากถังไปยังคาร์บูเรเตอร์นะครับ เพื่อให้คาร์บูเรเตอร์ผสม ระหว่างน้ำมันกับอากาศ แล้วส่งเข้าไปยังห้องเผาไหม้ในจังหวะดูดโดยผ่านวาล์วไอดี เพราะฉะนั้นส่วนประกอบของระบบน้ำมันเชื้อเพลิงก็ประกอบไปด้วย 1 ถังน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับ ซึ่งถังมีหน้าที่เก็บน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ให้เกิดการ รั่วนะครับ แล้วก็มีฝา มีเกจวัดน้ำมันเชื้อเพลิง มีกรอง นะครับ ต่อมาก็เป็นท่อทางเดิน นะครับ เป็นทำหน้าที่คือให้น้ำมันไหลผ่าน ก๊อกน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ มีหน้าที่เปิดปิดให้น้ำมันเชื้อเพลิงไหล แล้วก็มาที่ตัวของเจ้าตัวคาร์บูเรเตอร์ ซึ่งจริงแล้วในปัจจุบันระบบน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็จะมีการอยู่2แบบนะครับ ก็คือแบบคาร์บูเรเตอร์กับแบบระบบหัวฉีด วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับตัว คาร์บูเรเตอร์ก่อน นะครับ ซึ่งตัวคาร์บูเรเตอร์คือตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ คาร์บูเรเตอร์เนี่ยมีหน้าที่ก็คือผสม นะครับ ระหว่างน้ำมันกับอากาศ ในอัตราส่วนที่เหมาะสม ส่งไปยังห้องเผาไหม้ในจังหวะดูด เหมาะสมยังไงครับ เหมาะสมตามจังหวะการเร่งของคันเร่ง ถ้าเราไม่เร่งก็เดินเบา นะครับ วงจรการทำงานของคาร์บูเรเตอร์จะมีกันอยู่3 4 วงจร 1 วงจรเดินเบา คือไม่มีการเร่ง 2 วงจรเร่ง 3 วงจรลูกลอย และ 4 วงจรโช้ค นะครับ มีอยู่แค่นี้ ซึ่งคาร์บูเรเตอร์เนี่ย นะครับ การทำงานของมัน มันจะอาศัยหลักการ ความดันของอากาศ ไหลผ่าน นะครับ ไหลผ่านบริเวณ คอคอดเข้าไปด้านใน นะครับ แล้วก็ผ่านตัว ลูกเร่งยกขึ้นไป พออากาศไหลผ่านบริเวณคอคอดด้านในนะครับ จะเกิดการหมุนตัวของอากาศ นะครับ ดูดให้น้ำมันที่อยู่ในห้องลูกลอยขึ้นมาตาม นะครับ เข็มเร่ง แล้วก็ผสมระหว่างกับอากาศไหลเข้าไปในห้องเผาไหม้ ถ้านักเรียนนึกไม่ออกถึงการดูดของน้ำมันตัวเนี่ยให้นักเรียนนึกถึง เวลาน้ำไหลผ่านบริเวณท่อ นะครับ ปากท่อเนี่ยข้างๆมันจะเกิดการหมุนวนของน้ำ ถ้าเราใส่อะไรลงไปเนี่ยมันจะเกิดการดูด ฉันใดฉันนั้นในการทำงานของ การดูดน้ำมันจากห้องลูกลอยขึ้นไปเนี่ยก็ใช้หลักการเดียวกันคือความดันมันจะต่ำจะเกิดการดูด นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะการทำงานของมัน ส่วนการบริการนะครับในส่วนของระบบน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยในส่วนของคาร์บูเรเตอร์คือ ในกรณีที่เราเดินเบาไม่ได้นะครับ เราก็ใช้ไขควงตัวนี้ปรับตั้งรอบเดินเบา ถ้าขันเข้าก็ทำให้รอบสูงขึ้น ถ้าคายออกก็รอบต่ำลง ส่วนน็อตอีกตัวหนึ่งเป็นตัว สกรูจูนอากาศรอบเดินเบาตัวนี้ไว้สำหรับจูน นะครับ ทีนี้เรามารู้จักชิ้นส่วนต่างๆของ คาร์บูเรเตอร์กันทำไมต้องถอดเพราะเนื่องจากว่าเกิดคาร์บูเรเตอร์มีปัญหาต้องถอดออกมาล้างความสะอาดก็สามารถทำงานได้วิธีการคือ1นะครับถอดชุด ฝาครอบลูกเร่งออกก่อน นะครับนี่คือชุดลูกเร่งนะครับแล้วก็ถอดน็อต ที่ยึดคาร์บูเรเตอร์ออก ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้จะทำงานควบคู่กับระบบจุดระเบิดนะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนให้เหมือนกัน ตัวหนึ่งนะครับ ถอดมาแล้วอย่าลืมถอดชุดลูกเร่งด้วยวิธีการก็คือดึงสปริง ขึ้นมา แล้วตามร่องยาวปลดลงไป นะครับ ปลดลงมาแล้วสปริงมาด้วย ตัวนี้เป็นตัวรอง นะครับ วางเอาไว้ นะครับวางเอาไว้ ชุดนี้เป็นชุดสายเร่งนะครับสายเร่งต่อมาเราทำการถอดชิ้นส่วนของคาร์บูเรเตอร์กัน ถอดด้านนอกก่อนครับตัวนี้เรียกว่าสกรู จูนอากาศรอบเดินเบาก่อนถอดออกมา ถอดแล้วดึงออกมานะครับข้อควรระวังเวลาจะนี่อะไรเทก่อน เทมาก่อนนะครับเทมาก่อนเทเสร็จแล้วก็จะมีสปริงหนึ่งตัว ของมันดูหัวนะครับของสกรูจูนอากาศรอบเดินเบา จะเป็นลักษณะ ป้านๆเหลี่ยมๆนะครับวางเอาไว้ อีกตัวหนึ่งจะเป็นสกรูจูนสกรูตั้งรอบเดินเบา แต่บ้านเราก็เรียกว่ารอบ slow เครื่องยนต์นะครับจะสูงจะต่ำอยู่ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวมีสปริงด้วยเป็นตัวมนๆนะครับจะต่างกัน หมุนแล้วนะครับ ส่วนต่อมา นี่เป็นน็อตก็ ห้องลูกลอย ใช้ไขควงกดให้แน่นคลายออก ไขควงปากสี่แฉกนะครับกดให้แน่น แล้วคลายออก ถอดออกมาครับ น็อตสองตัว ก็ออกมาจะเห็นชุดห้องลูกลอย นี่คือลูกลอย นะครับ ทำการดึงสลักลูกลอยออก นะครับแล้วถอดชุดลูกลอยออกมา ระวังนะครับเข็มลูกลอยนะครับเข็มลูกลอยจะหลุดหายนะครับ ดึงออกมาด้วย แล้วนี่ก็ลูกลอยวางเอาไว้นี่เข็มลูกลอย นะครับ ก็จะเหลือแค่ชุด นมหนูหลักนมหนูเดินเบาเราก็ถอดออกมาเหมือนกัน นะครับโดยใช้ไขควงแบนตัวเล็กๆตัวนี้เรียกว่านมหนูหลัก ถอดออกมา นมหนูหลัก นะครับมันก็จะมีเบอร์ของมัน ตรงนี้ นะครับ แล้วก็นมหนูเดินเบา นมหนูหลักนมหนูเดินเบานะครับเดี๋ยวหน้าที่ของมันเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับเนี่ยนมหนูเดินเบา ก็มีเบอร์เหมือนกันนะครับ หมดแล้วนะครับ ต่อมาในชุดนี้ห้องลูกลอยเนี่ย นะครับเราจะมีหนึ่งก็คือตัวนี้ก๊อก สำหรับเปิดปิดนะครับแล้วก็เป็นห้องลูกลอยแล้วตัวนี้เป็นท่อน้ำมันล้นเราเป่าแล้ว ลมจะออกตรงนี้ นะครับถ้านักเรียนสังเกตว่าน้ำมันมันล้นมากๆตอนตื่นเช้าขึ้นมามีรอยน้ำมันลงที่พื้นก็แสดงว่าน้ำมันคุณล้น สาเหตุเนื่องมาจากว่า เข็มลูกลอยหรือเข็มน้ำมันตัวนี้เกิดการสึกหรอบริเวณปากแหลมๆตรงนี้ ก็ต้องเปลี่ยน เข็มลูกลอยใหม่ นะครับ เอาละ มารู้จักชิ้นส่วนของแต่ละชิ้นกัน ของคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้เรียกว่า เรือนคาร์บูเรเตอร์เรือนคาร์บูเรเตอร์นะครับเป็นที่อยู่ของทั้งหมดของชิ้นส่วนที่คาร์บูเรเตอร์นะครับทางนี้จะเป็นทางน้ำมันไม่ใช่น้ำมันครับทางนี้ทางระบายอากาศ นะครับส่วนทางน้ำมันเข้าจะไม่เข้าทางนี้นะครับ จะมีรูต่างๆเช่นรูสกรูตั้งรอบเดินเบาสกรูจูนอากาศรอบเดินเบานะครับเรียกว่าเรือนคาร์บูเรเตอร์ ต่อมา นมหนูหลัก นมหนูเดินเบา นมหนูหลักเนี่ยเป็นตัวที่ให้น้ำมันไหลผ่านขึ้นไปในจังหวะที่เกิดการเดิน คันเร่งแต่นมหนูเดินเบา นะครับจะทำงานตลอดเวลาน้ำมันจะขึ้นทางนี้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นรอบเดินเบานะครับหรือรอบเร่ง นะครับ ต่อมาตัวนี้ลูกลอย ลูกลอยเป็นตัวควบคุม เข็มลูกลอยให้เปิดหรือปิด นะครับตัวนี้ลูกลอยนี่เข็มลูกลอย ลูกลอยทำหน้าที่ควบคุมเข็มลูกลอยให้เปิดให้น้ำมันเข้าห้องลูกลอยหรือปิดห้องน้ำมันลูกลอยนะครับต่อมาสลักลูกลอย ต่อมา ลูกเร่ง เข็มเร่ง นะครับลูกเร่งทำหน้าที่เปิดให้อากาศเข้าเข็มเร่งทำหน้าที่เปิดให้น้ำมันไหลผ่านทางนมหนูหลัก ต่อมาสปริงลูกเร่ง ทำหน้าที่ดันให้ลูกเร่ง ดึงกลับ ต่อมาสกรูตั้งรอบเดินเบา หัวมนๆทำหน้าที่ตั้งรอบเครื่องยนต์ให้สูงขึ้นหรือต่ำลงตามที่เราต้องการ สกรูจูนอากาศรอบเดินเบาหัวป้านๆอย่างนี้ทำหน้าที่จูนนะครับ อากาศในรอบเดินเบาไม่ให้เกิดการปะทุ นะครับหรือการสำลักนะครับ ต่อมาห้องลูกลอยหรือห้องน้ำมันมีหน้าที่ก็คือเก็บน้ำมัน เชื้อเพลิงตรงนี้เรียกว่าก๊อก น้ำมันเชื้อเพลิงตรงนี้ข้างในจะเป็นไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับตรงนี้เรียกว่าท่อน้ำมันล้น นะครับส่วนใหญ่สาเหตุของลูกคาร์บูเรเตอร์เวลาเสียเนี่ยก็คือ1 นมหนูตัน อาการเช่น สตาร์ทได้ เดินเบาได้แต่พอเร่งวืบเร่งวืดเร่งวืดเร่งวืดแสดงว่าน้ำมันทางนมหนูหลักไม่ขึ้นให้ถอดออกมา ทำความสะอาดรูตรงกลางอย่าให้ตัน อันที่สอง เร่งได้เร่งได้แต่พอเดินเบาดับ อาการก็คือ รู ตรงบริเวณของนมหนูเดินเบาเกิดการตันก็ถอดออกมาทำความสะอาดอย่าให้รูมันตัน นะครับส่วนถ้ากรณีที่น้ำมันมันเกิดออกรั่วทางท่อน้ำมันล้นมากเกินไป ก็คือเข็มน้ำมันเกิดการเป็นรอย หรือเข็มลูกลอยเนี่ยก็ให้เปลี่ยนใหม่ นะครับส่วนใหญ่ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ เวลามันมีปัญหา นะครับต่อมา การประกอบ นะครับประกอบนะครับก็เริ่มต้นก็คือ1ใส่สกรูต้นครับใส่นมหนู หลักนมหนูเดินเบาเข้าไป นะครับ ขันเข้าไปให้ตึง นะครับหลังจากนั้น ใส่ลูกลอยลูกลอยจะใส่นะครับใส่ เข็มลูกลอยหรือเข็มน้ำมันไปด้วยใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่ะแขวนไว้แล้ว ต่อมาก็ใส่ลงไปในรูน้ำมันเข้า ครับ เมื่อลงไปแล้วสลัก นี่คือใส่ด้านที่ถูกต้องนะครับ ถูกต้องก็ลดดูเห็นไหมครับมันจะดัน อย่างนี้นะครับ ต่อมาครบแล้วใส่ห้องลูกลอยหรือห้องน้ำมันดูนะครับนี่คือทางน้ำมันเข้า ก็ต้องให้ตรงกับทางน้ำมันเข้านะครับ ไม่ใช่สลับกันไม่ฉะนั้นถ้าคุณใส่สลับอย่างเงี้ย นะครับเหมือนสลับอย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับ มันไม่ได้นะครับแล้วรูน็อตก็ไม่ตรงด้วยใส่ให้รูน้ำมันตรงกันปั๊บอ่ะตรงกันแล้ว น็อตก็จะตรงก็ใส่น็อตเข้าไป เสร็จนะครับหลังจากนั้นใส่ สกรูจูนอากาศรถเดินเบาพร้อมสปริง ขันเข้าไป ให้สุดแล้วคลายออกมา ตามค่ามาตรฐานคือ1รอบกับ 13.4 รอบ นะครับ ขันให้สุดนะครับสุดเสร็จคลายครึ่ง1 1ครึ่ง 3.4 นะครับแล้วต่อมา สกรูตั้งรอบเดินเบาใส่เข้าไปก่อน เท่าไหร่ก็ได้ เราก็ตั้งตอนที่สตาร์ทเครื่องยนต์ เมื่อเสร็จแล้ว นะครับทำการประกอบชุด ลูกเร่ง นะครับ ใส่สปริงเข้าไป รองก่อนใส่สปริงเข้าไป นะครับใส่สปริง ดึงขึ้นมา ใส่ร่องข้างๆครับใส่ลงไป เสร็จแล้ว นะครับแล้วก็เอาคาร์บูเรเตอร์ไปประกอบ นะครับ ปกติแล้วนะครับมันจะต้องมี พลาสติกรอง คาร์บูเรเตอร์นะครับแล้วก็มี O-ring นะครับแต่ตัวนี้นะครับเราก็ใส่เข้าไปครับมีพลาสติกใส่เข้าไปก่อน ใส่แล้วขัน นะครับ ขันเข้าไป ให้เป็นนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นก็วิธีการใส่ลูกเร่ง นักเรียนสังเกตว่าเห็นไหมครับลูกเร่งจะมีด้านบาก กับด้านตัดให้หันด้านบากตรงนี้นะครับหันมาทางอากาศเข้า หรือร่องสั้นๆเนี่ย หันมาทางสกรูตั้งรอบเดินเบาใส่เข้าไปนะครับถ้าคุณใส่ผิดด้านอาการอย่างนี้ครับ จะใส่ไม่ลงครับ จะใส่ไม่ลงถ้าใส่ผิดด้านเห็นไหมครับนี่ใส่ผิดด้านนะครับจะใส่ไม่ลงแล้วตรงนี้จะรูโบเลยครับ เนี่ยช่องจะเปิดตลอดเวลาถ้าติดเครื่องยนต์ปั๊บ เครื่องจะเร่งทันทีทันใดนะครับแต่ถ้าคุณใส่ถูกนะครับหันด้านบากไว้ด้านหน้าทางอากาศเข้าใส่ลงไปมันจะลงโดยอัตโนมัติของมัน นะครับลงไปแล้ว แล้วสังเกตว่า ลูกเร่งจะปิดสนิท เดี๋ยวลูกเร่งจะปิดไปเลย นะครับ ขันเข้าไปทีนี้ นั่นอีกถ้าเกิดว่าเวลาเราสังเกตนะครับเนี่ย สังเกตนะครับถ้าเราตั้งรอบเดินเบานะครับ ตั้งรอบเดินเบา ควรสังเกตนะครับถ้าผมขันแน่นขันเข้าไปขันเข้าเนี่ย ลูกเร่งจะค่อยๆขยับขึ้น เห็นไหมครับขยับขึ้นไหมครับ ขยับขึ้นแสดงว่ารอบจะสูงขึ้นถ้าเราคลายทวนเข็มนาฬิกาลูกเร่งจะต่ำลงรอบก็จะต่ำลง นะครับนี่คือลักษณะการตั้งรอบเดินเบา นะครับเมื่อประกอบเสร็จแล้วก็ทำการติดเครื่องยนต์นะครับก่อนติดก็อย่าลืมนะครับเช็ด ชิ้นส่วน นะครับเช็ดเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับเก็บเข้าที่ แล้วก็ทำการ สตาร์ทเครื่องยนต์ดู นะครับ ก็คงหวังว่า ใน การสอนเกี่ยวกับเรื่อง ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงกับคาร์บูเรเตอร์คงจะมีความเข้าใจไม่มากก็น้อยนะครับขอทดลองดูได้นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปจะสอนเกี่ยวกับระบบจุดระเบิด นะครับสวัสดีครับ